พา FC มาเดินตลาดนะคะ วันนี้ก็ตลาดถนนคนเดินนะ ของกินเยอะมาก ดู ข้างหลังยายคือขนุนกล่องละยี่สิบบาท กล้วยหอมหวีละแปดสิบบาทนะคะ FC นะคะ อืม ผลไม้เยอะมากนะคะ หอมแดงนะคะ หอมแดง อะไรนะ จุก จุกละสิบห้าบาทเหรอ ขีดละสิบห้าบาท ขีดละ โอ้ เอ้ยสิเบิดแล้วก็เดี๋ยวก็ได้เมื่อแล้ว อืม เดี๋ยวก็หมดแล้วก็กลับบ้านนอนแล้ว อืม กับข้าวเยอะเลยนะคะ
ไปไป อย่าตู่ไปแล้วนั่น อ๋อ ขนมหวานนะจ๊ะกะทิสดเลยจ้า
กะทิสด ของกินเยอะแล้วจ้า
ใครว่าจังไดเนาะ
โอ้ เจ้าตรงนู้นก็หมดแล้วนะคะ กลับบ้านไปแล้วนะคะ ไปหาที่รัดผม มดแดงไม่มีเลยนะคะ วันนี้ไม่มีมดแดงนะคะ มาดูที่รัดผมก่อน โอ้ มีแต่กิ๊บหนีบหัว กลับกันหมดแล้วนะคะ FC นะ ยายก็จะพากลับแล้วนะคะ กลับดีกว่าเนาะ มันดึกแล้วนะคะ FC นะคะ
ใครทำของหล่นเนาะ โทษนะคะ
ค่ะ ของกินเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็พวกแผนกต้มต้มนะคะ แล้วแต่เราจะสั่งเอาเท่าไหร่นะคะ
สบายเนาะเดินก็เต้น
มีนางเล็ดด้วยนะ แต่ห้าสิบบาท ภูแลถุงละห้าสิบบาท อืม คนเดียวเลยนะนี่ ตอนนี้ก็เดินมาหารถแล้วนะคะ FC จะกลับแล้วนะคะ ค่ำแล้วนะคะ อ๋อ เขามีห้องน้ำให้เข้าข้างในด้วยเหรอ ไม่เคยมานะตรงนี้